ปภแนะวิธีปฏิบัติตนป้องกันและลดผลกระทบจากฝุ่นละออง PM สองจุดห้า รู้หรือไม่ว่าเรามีข้อควรจำ ห้า ข้อ เพื่อป้องกันตนเองจากฝุ่น PM สองจุดห้า ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่นได้ดีและมีประสิทธิภาพ สอง หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายเมื่ออยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะ สาม กลุ่มเสี่ยงที่ป่วยง่าย เช่นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือหญิงตั้งครรภ์ รวมถึงกลุ่มที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคระบบทางเดินหายใจและภูมิแพ้ ควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นจากฝุ่นพิษ สี่ ลดปัญหาต่างๆที่ทำให้เกิดฝุ่นได้ และ ห้า หากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ หรือสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หมายเลขโทรศัพท์สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต สอง กรมประชาสัมพันธ์